ออกสื่อครั้งแรกหลังได้รับฉายาปากปลาร้าหน้าเป๊ะจากสมาคมนักข่าวบันเทิงโดยเมื่อวานนี้สาว Ploy ไปเปิดตัวน้ำหอม Ploy Chermarn ดราม่าควีนที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์เหล่านักข่าวจากทุกสำนักก็ต่างไปทำข่าวพร้อมถามความรู้สึกถึงฉายาที่เกิดขึ้นซึ่งสาว Ploy ก็ยิ้มรับพร้อมมองเป็นเรื่องขำๆแต่คนรอบข้างเธอโดยเฉพาะคุณยายกลับฉุนแทน
เป็นแค่ฉายาค่ะก็อย่างที่บอกว่าคนเรามันอยู่ได้ด้วยความดีเท่านั้นมีพื้นที่ในสังคมว่าความดีก็ทำดีต่อไปก็คงเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะก็ happy อะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยแต่คุณยายอะ Ploy อะเขาอยู่ ICU ตอนนั้นเขาความดันขึ้นสูง <laughs> เขาโกรธ แต่ Ploy ก็บอกว่ายายอย่าคิดมากขำๆฉันจะโทรไปจัดการคนแก่ด่าแล้วไม่ผิดด้วยบอกยายอยู่เฉยๆตัวเองยังเอาไม่รอดเลยอะไรเงี้ย
ส่วนเรื่องราวความรักกับดร.นาวินต้าที่มีข่าวหนาหูมาตั้งแต่ปลายปีว่าคู่นี้เลิกกันแล้วสาว Ploy ก็ยืนยันความสัมพันธ์ว่ายังเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็มีข่าวนู่นนี่นั่นนี่ Ploy ว่าก็วันนี้พี่ต้าอย่ามาดีกว่า Ploy สงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว Ploy รับหน้าเองค่ะเรายังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทุกคนก็โอเคดีก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ถามไถ่กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้าไปหัวหินกับ Ploy ตอนเขาดาวแล้วก็ Ploy ก็ลงรูปอะไรอย่างเงี้ย Ploy ก็ลงรูปบ้างแต่ว่า Ploy ไม่ใช่เป็นคนแบบ ลงรูปแฟนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาหาว่าเราหวานออกสื่อหวานโปรโมท
ส่วนแฟนละครสาว Ploy ที่อยากชมผลงานของเธอ เธอก็ฝากบอกมาว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่าพลาดชมละครบ่วงบาปทางช่อง 3 ซึ่งเรื่องนี้สาว Ploy ย้ำว่าร้ายที่สุดตั้งแต่เคยแสดงมาค่ะโซพิดาสุขันโทรายงาน